นี่คือจอ ROG Swift รุ่นใหม่ครับ เป็นจอ OLED ครับ สามสิบสอง นิ้วใหญ่สะใจและเป็นจอ โฟร์ เค คิว ดี OLED สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้ครับสำหรับวันนี้ครับเราจะคุยกันถึงเรื่องจอนะ เมื่อก่อนอาจจะเป็นจอ ซี อาร์ ที แล้วก็มี แอล ซี ดี แล้วทุกวันนี้ก็อาจจะเป็น แอล อี ดี แอล ซี ดี แอล อี ดี ไม่ว่าจะเป็น Panel ไอ พี เอส วี เอ หรือว่า ที เอ็น อะไรต่างๆนานาก็ตาม แต่ว่าในปัจจุบันนั้นเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าจอที่เรียกว่า โอ แอล อี ดี กำลังมาแรง คือตอนแรกมันดังในทีวีแหละ มันมา มันมีในทีวีเยอะแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งผมผมเองเนี่ยก็รีวิวจอ OLED มาเยอะแล้ว OLED มีข้อดีคือสีสด แต่ว่าอายุการใช้งานอาจจะสั้นลง แต่ว่ามันมีโปรแกรมพวกแบบตัวช่วยในการที่จะลดอาการ burn ของตัวหน้าจอด้วยนะครับในการรักษาเพราะว่าจุดอ่อนมันก็มีนะ แต่ข้อดีมันก็มีเยอะกว่านั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยด้วยความที่เราเนี่ยก็รีวิวจอ OLED ไปเยอะแล้วนะ แต่ว่านี่คือครั้งแรกที่เราได้มีโอกาสรีวิวจอจาก ROG ครับ นี่คือ Republic of Gamer ครับ ROG Swift OLED ครับ พี จี สามสอง ยู ซี ดี เอ็ม นั่นเองครับ ของใหม่อยู่แล้วเนะประกัน สาม ปีเต็มแล้วจอใหญ่สะใจ ก็บอกเลยว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็น OLED แบบเป็น คิว ดี OLED ก็คือ Quantum Dot OLED นั่นเอง ความละเอียดที่ โฟร์ เค นะ สามแปดสี่ศูนย์คูณสองหนึ่งหกศูนย์ ขนาดสะใจก็คือ สามสิบสอง นิ้วตรงนี้นะครับ และ refresh rate สูงสุดถึง สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ครับ เฮิร์ตซ์สูงนะทำเป็นเล่นไป คือ โฟร์ เค หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็ว่าโหดแล้ว โฟร์ เค หกสิบ ก็ว่าโหดแล้ว แต่นี่คือ โฟร์ เค สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ใช่ป่ะ แล้วมันจะเนียนตา แล้วมันจะเนียนขนาดไหน แล้วมันจะลื่นขนาดไหนนั่นเองครับ นี่คือ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ครับ และขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีที่ว่า คิว ดี OLED เนี่ยคำว่า คิว ดี เนี่ยนี่คือ Quantum Dot นะ แล้วเป็น gen ที่ สาม ด้วย รุ่นที่ สาม ด้วยนะครับ แล้วก็คราวนี้เนี่ยพอมันขับเคลื่อนด้วย คิว ดี OLED แล้วเนี่ยก็คือให้สีสันที่สดใสอยู่แล้วนะครับ เฉดสีดำเนี่ยลึกสุด ไฮไลท์สว่างสุด ก็คือพูดง่ายข้อดีของจอ OLED เนี่ยมันจะแสดงสีดำได้ลึกสุด และสีอื่นๆได้สดที่สุด เหมือนเราใช้จอโทรศัพท์อะใช้จอ iPhone ใช้จอ Samsung พวกนี้เป็นจอ OLED หมดแล้วนั่นเองนะครับ เหมือนย้ายจอ OLED อะจากโทรศัพท์อะมาอยู่ที่จอ พี ซี นั่นเองนะครับ และข้อดีอย่างนี้ที่เราปฏิเสธไม่ได้คืออะไรรู้ป่ะ ศูนย์จุดศูนย์สาม millisec response time โคตรไว response time ของจอ OLED โคตรไวคือ ศูนย์จุดศูนย์สาม millisec นั่นเองครับ ดังนั้นนี่คือ คิว ดี OLED อีกตัวหนึ่งของ ROG Swift ที่น่าสนใจครับ สามสิบสอง นิ้ว โฟร์ เค ครับ สองร้อย สี่สิบ เฮิร์ตซ์ ครับ และ Response Time ศูนย์จุดศูนย์สาม millisec ครับ แน่นอนครับ จุดเด่นคือหน้าจอ OLED เนี่ยมันสดมันอะไร แต่ว่ามันมีการ burn ได้ง่ายดังนั้นเนี่ย Heatsink เนี่ยเขาจะบอกว่าแบบ Customization เองหมายความว่า ASUS ตัว อาร์ โอ จี เนี่ยได้มีการออกแบบ Heatsink เองนะที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับก็คือช่วยให้การ Airflow ของในอากาศเนี่ยมีการไหลเวียนได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็รวมถึงฟิล์มกราฟินนะครับก็คือการระบายความร้อนเนี่ยได้ดีขึ้นพูดง่ายๆคือ OLED เนี่ยมันสดจริงมันชัดจริงมันดีจริง แต่ว่าข้อเสียคือมันร้อนนั่นเองดังนั้นเนี่ยเขาเลยออกแบบให้มี Heatsink ที่มีประสิทธิภาพที่สูงเอา Airflow ที่ดี แล้วก็มีฟิล์มกราฟินเพื่อช่วยในการที่จะระบายความร้อนด้วยนั่นเองนะครับมาตรฐานครับได้มาตรฐาน VESA Display HDR สี่ร้อย ครับ True Black ก็คือผ่านมาตรฐาน VESA Display HDR สี่ร้อย True Black ก็คือขึ้นชื่อว่าเวลาดำเนี่ยมันดำจริงๆนั่นเองนะขอบเขตสีครับ ดี ซี ไอ พี สาม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ สิบ บิตครับ สิบ บิตจริงๆ และความแตกต่างของสีเนี่ยเท่ากับ Delta E น้อยกว่าสองครับเพื่อประสิทธิภาพ เอช ดี อาร์ ที่น่าซึ่งเขาหมายความว่า เอช ดี อาร์ ตัวเนี้ยโหดมาก ก็คือรองรับ เอช ดี อาร์ ด้วยนะครับตัวเลือกการตั้งค่าความสว่างครับเขาเรียกว่า adaptive brightness อ่ะก็คือเป็นการตั้งค่าความสว่างที่เขาแถมมาจากโรงงานก็คือว่าเป็น auto brightness อารมณ์เหมือนเราใช้โทรศัพท์อะถ้าสมมติว่าห้องมันมืดหรือห้องมันสว่าง จะมีการปรับ auto brightness หรือ auto balance brightness ของตัวจอแบบอัตโนมัติด้วยนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะมีโปรแกรมที่ว่า Display Widget Center ด้วยนะครับคือช่วยให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถเข้าถึงฟังก์ชัน OLED Care ด้วย ก็คือว่าไอ้พวกเนี้ย OLED Care เนี่ยมันมาทำมาเพื่อรักษาจอ OLED ให้มันเป็นไปตามประสิทธิภาพแบบปกตินั่นเองนะครับแล้วรวมถึงเนี่ยเราสามารถตั้งค่าจอเนี่ยด้วยเมาส์ด้วยนะคือปกติเนี่ยจอมันตั้งด้วยเมาส์ไม่ได้ แต่ตัวเนี้ย ROG Swift ตัวเนี้ยตัว OLED ตัวเนี้ยสามารถตั้งจอด้วยเมาส์ได้นะตั้งค่าจอด้วยเมาส์ได้คือใช้เมาส์คลิกตั้งจอได้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับมาพร้อมกับประกัน สาม ปี ซึ่งประกัน สาม ปีตัวเนี้ยมัน including panel burn in ด้วยหมายความว่าถ้าจอไหม้จอจอ burn อะไรพวกเนี้ยมันสามารถที่จะเข้ารับประกัน สาม ปีได้ทันทีนะครับสเปคของ ROG Swift OLED พี จี สามสิบสอง ยู ซี ดี เอ็ม ตัวเนี้ยเป็น panel size ขนาด สามสิบเอ็ดจุดห้า นิ้วครับ aspect ratio สิบหกต่อเก้า ครับ color space ครับ สีโคตรตรง ดี ซี ไอ พี สาม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ panel type เป็น คิว ดี OLED resolution เป็น Ultra เอช ดี หรือว่า โฟร์ เค ครับ สามแปดสี่ศูนย์คูณสองหนึ่งหกศูนย์ ครับ Display Surface เป็น Anti Reflection ก็คือว่าไม่สะท้อนแสง ไม่สะท้อนสายตานั่นเอง คือ Anti Reflection ด้วย Pixel Pitch ครับ แต่ละ Pixel เล็กเพียง ศูนย์จุดหนึ่งแปดสอง มิลลิเมตรถือว่าเล็กมากนะ Brightness Max ครับ อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ซี ดี ต่อตารางมิลลิเมตรครับ Brightness ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ซี ดี ต่อตารางมิลลิเมตรครับ Contrast Ratio ล้านห้าต่อหนึ่งก็คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าเป็น Panel OLED เนี่ยหนึ่งก็คือ Contrast มันสูงมากนะครับ Contrast Ratio แบบ Typical เนี่ยอยู่ที่ล้านห้าต่อหนึ่งครับ แล้ว Viewing Angle เนี่ยก็คือมุมมองการเห็นเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด องศาทั้ง Horizontal คือแนวนอน แล้วก็ Vertical คือแนวตั้งนั่นเองครับ Response Time ศูนย์จุดศูนย์สาม เอ็ม เอส คือ millisec และวงเล็บว่า G to G ก็คือ Gray to Gray ด้วยก็คือว่าจะเป็นให้การ Response Time ที่ตรงที่สุดไม่ใช่ เอ็ม พี อาร์ ที นะ เอ็ม พี อาร์ ที นี่ไม่ตรงนะ แต่ถ้า Gray to Gray นี่คือของจริงนั่นเองนะครับ Display Color ครับ สิบ บิตครับพันกว่าล้านสีนะครับ Refresh Rate สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ ครับ พอเชื่อมต่อมี Display Port หนึ่งจุดสี่ ครับ หนึ่ง ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง สอง ช่อง มี ยู เอส บี Type C หนึ่ง ช่อง ซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นทั้งตัวที่สามารถต่อ Display Port ได้ แล้วก็เป็น ยู เอส บี สามจุดสอง ได้ด้วย ก็คือ Type C ขึ้นมาเนี่ยจะเป็น ดี พี หรือว่า Display Port แล้วก็สามารถ swap เป็นเปลี่ยนแปลงไปเป็นตัว ยู เอส บี สามจุดสอง ได้ Earphone Jack มีครับ ยู เอส บี Hub ครับ มีจอตัวนี้เป็นข้อดีของมันคือมี ยู เอส บี Hub ด้วยนะ มี ยู เอส บี สามจุดสอง Gen หนึ่ง ที่เป็น Type A เนี่ยสามช่องนะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี Type C ที่เป็น พี ดี ก็คือ power delivery ก็คือสามารถชาร์จโทรศัพท์หรือว่าชาร์จอะไรได้สูงสุดได้ เก้าสิบ วัตต์นั่นเองนะครับ คือมันมี เอส พี ดี เอฟ out ด้วย ก็คือเป็น optical out ด้วย คือคุณสามารถที่จะต่อ เอส พี ดี เอฟ out ออกจากตัวหน้าจอได้เลยนะ ถือว่าโหดมากนั่นเองครับ โอเคไหมอุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมีจอนะครับ มีสาย DisplayPort ครับ มีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ Ultra High Speed ครับ แล้วก็สาย power ครับ แล้วก็สาย ยู เอส บี สามจุดสอง ครับ มีสาย ยู เอส บี Type C ครับ มีซอง ROG ครับ สติ๊กเกอร์ ROG ชุดน็อต VESA Mount ครับ แล้วก็คู่มือการใช้งานนั่นเองนะครับ นี่คือคร่าวๆของเครื่องนี้นั่นเอง ดังนั้นจอเนี่ย เอาพูดตรงๆนะ เราคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะ อันดับแรกคือจอสวย ดังนั้นเนี่ยจุดเด่นของตัวนี้นี่คือ ROG Swift OLED PG สามสิบสอง UCDM เนี่ย อันเนี้ยอยู่ในมือผมละหนึ่งเลยภาพแม่งคมจัดเลยนะ นี่คือ คิว ดี โอ แอล อี ดี และเป็น สามสิบสอง นิ้ว โฟร์ เค ถ้า สามสิบสอง นิ้ว โฟร์ เค เนี่ยมันจะให้ภาพที่คมคมจัดๆเลย คือจอตัวนี้ผมไม่รู้ผมจะติยังไง มันเป็น โฟร์ เค คิว ดี โอ แอล อี ดี สามสิบสอง นิ้ว และ refresh rate สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ โอ้โห การปรับปรับได้หมดนะ ซ้ายขวาหน้าหลังทุกอย่างนะ เห็นปะเนี่ยซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ ขึ้นลงเนี่ยสูงต่ำได้หมดเลย รวมถึงการดีไซน์แบบ frameless ครับ หน้าจอ OLED ฮะเห็นปะตรงนี้มีโลโก้ ROG โลโก้ ROG อยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นไฟ แอล อี ดี แล้วยิง backlight ลงไปเป็นตัวโลโก้ ROG ลงไปที่พื้นอย่างนี้อุ้ยอย่างสวยเลยนะครับด้านหลังสวยครับ เขียนเป็นโลโก้ ROG ที่เป็น dot matrix นะ เรียงเป็นโลโก้ ROG ข้างหลังเขียน Swift ครับ คือจอมันดีไซน์สวยแล้วแข็งแรงมาก และเป็น คิว ดี โอ แอล อี ดี เนี่ยเห็นไหมปรับก้มเงยได้ สูงต่ำได้อยู่แล้ว โอ้โห feeling ในการสูงต่ำนี่โคตรดีเลยนะ feeling ดีครับ ซ้ายขวาได้นะครับรองรับ VESA Mount ได้นะครับ เห็นป่ะ สวยงามจาก ASUS ขาเป็นขา V ตัวเบ้อเริ่มเลย ดังนั้นเนี่ย ใครที่อยากได้จอที่เอาไว้ดูหนัง เอาไว้ทำงาน รวมถึงเล่นเกมนะครับ คือจริงๆ แล้วผมไม่มีจะติหรอก เพราะว่ามันประกัน สาม ปีเต็มด้วย รองรับการ burn-in หมายความว่าถ้าจอมีการ burn-in เมื่อไหร่นะ มันสามารถรับประกันได้ตลอด สาม ปีเต็มนั่นเอง รวมถึงมีการโปรแกรมพวก OLED Care นะครับ และเราเชื่อมั่นเลยว่า ROG ไม่ทำให้ใครผิดหวัง เพราะจอ ROG นั้นผมเองก็ใช้ พี จี สองห้าเก้า คิว เอ็น อาร์ ยังไม่พังเลยนะครับสามร้อยหกสิบ เฮิร์ตซ์แต่ว่าอันนี้คือเป็นหน้าจอ สามสิบสอง นิ้วที่ใหญ่ เหมาะสำหรับคนที่เล่นเกมชอบชอบหน้าจอใหญ่ๆ รวมถึงการทำงานแบบ multitasking นะครับ ใครที่ทำงานหลากหลาย Windows หลากหลายหน้าต่างคุณสามารถ divide หน้าต่างออกเป็นสี่หน้าต่างได้นะครับ แล้วก็รวมถึงให้การแสดงผลที่ชัดเจนนะครับ เป็น Ultra เอช ดี คือ โฟร์ เค สามแปดสี่ศูนย์คูณสองหนึ่งหกศูนย์ Panel เป็น Quantum Dot OLED ครับ แล้วก็ขนาด สามสิบสอง นิ้วครับ แล้ว refresh rate โคตรโหด สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ครับ เราพิจารณาดูครับ นี่คือ ROG Swift OLED ครับ พี จี สามสอง UCDM Response Time โคตรต่ำ ศูนย์จุดศูนย์สาม millisec และเป็น จี ทู จี คิดดูนะ หนึ่ง คือไว้ใจได้คือแบรนด์ ROG Swift สอง คือ Panel เป็น OLED สาม คือจอแม่งขนาดใหญ่ สามสิบสอง นิ้ว ความละเอียด โฟร์ เค แล้วจอโคตรชัด คิว ดี OLED Refresh Rate สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ดีไซน์สวยปรับได้หมดขาวงขาวี เทคโนโลยีต่างๆนานามากมาย และประกัน สาม ปี รวมถึงการ burn-in แม้แต่จุดเดียวก็สามารถที่จะเคลมได้เลยเล่นที่ของได้ดีครับ ROG Swift OLED ครับ พี จี สามสอง UCDM และมีจำหน่ายที่ iHAVECPU ครับ อย่างไรก็ตามแต่ครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้ครับ อยากให้ผมรีวิวจอไหน ขอให้บอกแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ